ตอนนั้นเราอยู่หอพักคนเดียว ดึกสงัด ได้ยินเสียงคนเดินผ่านหน้าห้องทุกคืน แรกๆ ก็คิดว่าเพื่อนข้างห้อง แต่พอออกไปดู เห็นแค่เงาดำสูงใหญ่กำลังเคลื่อนไป ไม่มีร่าง ไม่มีขา มีแค่เงาที่เดินผ่าน เสียงรองเท้ากระทบพื้นยังดังชัดเจน ใจเราตกไปอยู่ตาตุ่ม ขนลุกซู่ไปทั้งตัว พยายามขยับ แต่ตัวแข็งทื่อไปหมด เงาดำนั้นค่อยๆ ลอยลับไปสุดทางเดิน แล้วเสียงฝีเท้าก็เงียบหายไป เหมือนไม่เคยมีอะไร คืนนั้นเราแทบไม่ได้นอน กลัวจนต้องเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืน ไม่กล้าหลับตา จนตอนนี้เรายังจำความรู้สึกนั้นได้ ไม่กล้าอยู่คนเดียวในที่มืดอีกเลย ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง